แล้วก็จุดนะแนวชิดกระดูกหน้าแข้ง แนวขาด้านใน นะสองแนว นะสองแนว แนวขาด้านหลังสองแนว แนวเอ็นร้อยหวาย กับแนวร่องตาตกขึ้นมาเนี่ย แล้วก็จุดสลักเพชร ตามทันไหม เปิดไปในหน้า ดูแนวก่อน นี่ไม่ นี่ เปิดยาวอีก ในหน้า226นะ ในหน้า226นะดูนะที่ฝ่าเท้า เรากดสองแนว นะ แล้วก็ต่อไปคือแนวขาด้านในหนึ่ง นะไล่ยาวไป นะ มันมี แนวเอ็นร้อยหวาย นะ เอ็นร้อยหวายแนวขาด้านหลัง หนึ่ง นะแล้วก็ แนวขาด้านหลังหนึ่งเอ็นร้อยหวายกับแนวขาด้านหลังสองแนวร่องตาตก นะ พอขึ้นมาข้างบนก็คือจุดอะไร จุดสลักเพชร ที่มันเราจะเจอมาในใหม่ก็คือจุดสลักเพชรแล้วก็แนวเกลียวข้าง นะแนวเกลียวข้างแนวหลัง แนวหลังหนึ่ง แนวหลังสองแล้วก็จุดเท้าเอว นะแนวข้อสะบักนี่เรา จะนวดในท่านั่ง สิ่งที่เรามันเพิ่มมาก็คือจุดสลักเพชร แนวเกลียวข้าง จุดเท้าเอว แนวหลังหนึ่งแนวหลังสอง นะในท่าตะแคงที่เราจะนวด ถ้าหากว่าเราชำนาญแล้วนะ ไม่ว่าแนวคอสะบัก แนวขาด้านนอกแนวแขนนะแนวคอเนี่ยเราสามารถนวดได้หมดเลย นะ ซึ่งคอย เจอกันโอกาสหน้า นะทบทวน advance ซึ่งมันมีเยอะมากนะ แล้วแต่ว่า เราคิดว่าเราผู้ป่วยไหมเหมาะจะทำแบบไหนยังไงนะเรามีเทคนิคนะ บางทีเรานวดเนี่ย เราจะนวดร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวที่เรานวดอ่ะศีรษะคอหวันหัวสองแล้วแต่ เราเรียงได้หมดเลยเราไม่ต้องนวดทีละส่วนทีละส่วนเราเรียงทีเดียวหมดเลย นะ พอเรียงไปแล้วสนุก ง่ายนิดเดียว
ยากมาก จะ30 ปีไม่ใช่แล้วอาจารย์ก็สอนมา อาจารย์30 ปีแล้วเรียนมา เด็กๆเลยเนาะ
การเรียนตั้งแต่ปลายปี26ปี26
ก็ไม่เรื่องง่ายของอาจารย์แต่ลูกศิษย์แย่ กว่าจะจำได้
อ่ะโอเค นะจากท่านวดนอนตะแคงตัวนี้ตรงเลยดิ่งมาเลยเนี่ยนะไม่งอเหมือนกุ้งงอเนี่ยไม่เอานะตัวตรง ทีนี้ เวลานอนเนี่ยถ้าหากว่าขาโก่งเข้าเนี่ยมันจะบิดโค้งอย่างนี้เลย นะหรืออีกกลุ่มหนึ่งผู้หญิงเรากระดูกเชิงกรานกว้างใหญ่เนี่ยนอนเพื่อจะบิดกันนะวิธีแก้กลุ่มเหล่านี้เวลานอนตะแคงหาหมอนมารองเข่านะพอรองเข่าดันขึ้น มันก็ แนบพื้นนะ แล้วยกแน่พอยกปุ๊บเนี่ยนะมันจะแบะ พื้นเลย นะพอยกมาพวกขาโก่งเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะลอยเด่นอยู่เลยกดนะ มันจะง้างข้อเข่า นะง้างข้อเข่า เราเจอผู้ป่วยประเภทนี้ทำไง เอาผ้ามารองหนุนตรงนี้ใช่นะ เวลากดนี่มันจะไม่ไปง้างข้อเข่า นะเรามา support ตรงนี้ใช่ที่มันลอยเด่นวาง หลังเท้าพอดีวางเป๊ะเลย นะวิธีการ ที่แนว หนึ่งแนวสองเนี่ย เรามีวิธีการกดนะใช้ศอกหรือนิ้วก็ได้เหมือนกันนะแต่ในตำรานี่ให้ใช้ศอกนะ งอ นะเราเริ่มต้นเราอยู่ทางปลายเท้า ลักษณะนี้ จากนั้นงอขึ้นมา งอเข่าตรงๆเนี่ยและเสร็จแล้วเราก็ขยับตัวไป วาง แล้วขาเรานะ โดยการคุกเข่าเนี่ยนะ อย่างนี้เลย นะไป แต่ถ้าตรงอย่างนี้ มันก็ฝืนตัวเรากดนะ เราต้องปรับท่านี้ เพราะอะไรเพราะเวลาเราลงน้ำหนักนะ มันจะลงน้ำหนักได้ตรงนี้ ทีนี้มันมีอยู่ว่า ในกรณีคนที่อ้วนใช่ไหมหน้าท้องเยอะเนี่ย ผลว่ามันค้ำพุงมันค้ำกดไม่ลง นะมันแข็งนะ นิ้วเราก็กดได้ นะเราไปยกเอาแต่การใช้นิ้วกดวางแค่นี้มันไม่ถนัดเท่าไหร่หรอกวางกับพื้นนี่เลย นะเอาผ้าเรากดอย่างนี้มันจะมีน้ำหนักมากกว่าการใช้ ศอกนะ ในบางกรณี คนที่ นะใช้ศอกไม่ถนัด นะ ดังนั้น เราเอาตามหนังสือวางลักษณะนี้ นะปลายข้อศอกวางเลย นะ มือนี้ล็อกไว้ กดที่นิ่ง นะไล่ไป กดนิ่ง ไล่ไปเรื่อย นะบางคนนี่ความที่ตัวมันหนาเนี่ยเอื้อมนี้หน้าท้องมันกดอีกหายใจไม่ถนัดนะจับปลายเท้าอย่างนี้ก็ได้กด นะ ให้จับอย่างนี้ก็ได้ นะ แต่สอง ส่วนคนที่ประคองตรงนี้ได้โอเคก็กดประคองอันนี้ตามในหนังสือเลย ใช่ป่ะ นะแต่ถ้าว่าเราจะกดวางเนี้ย ถ้าอาจารย์สอนอาจารย์ไม่ซีเรียส เราทำถูกต้อง แต่ถ้าบางอาจารย์บางคนเนี่ยคือเขายึดติด เกินไปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ผิด จริงมันก็ไม่ผิดหรอกเพราะแนวถูกต้องมันผิดตรงที่ว่าไม่ตรงกับรูปนั่นเอง อย่างตรงนี้ นะถ้าเราไปทำงานเนี่ยโอเคที่ทำงานเราก็จะกดอย่างนี้ก็ได้กดนิ่งมือจับนี้ นะ เราไม่ต้องกดมากโน้มตัวมากเลยพอโค้งตัวมากทีนี้ มันกดกระบังลมมันหายใจไม่ค่อยถนัด นั่นเราปรับด้วยวิธีนี้แทน หรือใช้วิธีนี้กดอย่างนี้ก็ได้แบบนี้นะ ได้ หลากหลายวิธี จากนั้น เมื่อเรากดแนวที่หนึ่งแนวที่สองเรียบร้อยแล้ว เราก็วางลงกับพื้นนะ แล้วก็ขยับไปอยู่ทางด้านหลัง ก็จุดข้างตาตุ่มตามอีกทีนึง นะมือที่อยู่ตามปลายเท้านี่ นะ ปลายนิ้วเนี่ยวางนี่ ลากไปเลย นะ ข้างตาตุ่มจี้ปักไปเลยซ้อน ลง จุดข้างตาตุ่ม จากนั้นแนวชิดกระดูกแข้งในวางในขนาดนี้เลย มือวาง นะ ไล่ไปเนี่ยนี่กระดูกเขา ขอบล่าง ไล่ขึ้นไป นะชิดกระดูกหน้าแข้ง ไล่ไป ไล่กันไปเรื่อยๆ ไล่กันไปตามโค้งของรูปกระดูกนะ ไล่ตามโค้ง นะไล่ไปตามโค้ง จากนั้นต่อไปแนวเอ็นร้อยหวายแนวขาด้านหลังเลย นะ ลงเข้าที่อะไรละ นะ เริ่มจากเอ็นร้อยหวายนี่วางที่ตัด นะ ตัดเฉียงตัดขวางเนี่ยนะ กดไล่ขึ้นไป ไล่ขึ้นไปเรื่อยนะ ไล่ขึ้นไป ผ่านถึงกลางน่องนะ ไล่มาจนกระทั่งก่อน ถึงพับข้อเข่า นะดูนะ จากนั้นแนวนี้เราก็ กดยาวต่อไปเลยเหนือข้อเข่า ไล่ขึ้นไป ไล่ไป ไล่ไปจนกระทั่งถึงแก้มก้นแก้มก้นนี้วางติดต้องวางมือลักษณะนี้ ในช่วงนี้ ตัดนี้ นะ ต่อไปแนวขาด้านในหนึ่งช่วงต้นขาวางรวบเลย นะ นี่ข้อเข่าเราไม่กดให้วางข้ามนะซ้อนทับกัน กด ดิ่งตรง ยืดเข่า หัวข้อที่เท่าไหร่ละ เท่าไหร่10เท่าไหร่47ไล่ไป ไล่ไปจนกระทั่งมาถึงขาหนีบนับ1ถึงเท่าไหร่30นะ อันนี้คือขา ด้านล่างนี่ขาด้านบนนะเอาดูใหม่ นะ เริ่มต้นนะเราไปอยู่ทางปลายเท้า จับขางอขึ้นมา จากนั้นผู้นวดขยับตัวไปนะคุกเข่าลง โดยให้หลังเท้าวาง ต้นขาเรา จากนั้นใช้ข้อศอก กดไล่ แนว นะ มือขวานี่ประคองล็อกที่ส้นเท้ากดนิ่ง ไล่ลงไปตามแนว ฝ่าเท้าหนึ่งแนวฝ่าเท้าสอง นะ ไล่ให้ทั่วทั้งสองแนว นะทั้งสองแนวนะ เมื่อเรากดไล่ทั่วสองแนวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้เท้าวางลง เราขยับไปอยู่ทางด้านหลัง เริ่มต้นกดจุดข้างตาตุ่มด้านใน ซ้อนนิ้วเราจะยึดกดก็ได้จี้ไปเลย จากนั้นก็ต่อแนวชิดกระดูกหน้าแข้ง นะ แล้วยกก้นตลอดเลยนะ ยกก้นตลอด ไล่ไปตามร่องของกระดูกนะตามโค้งนะ จากนั้นกดแนวเอ็นร้อยหวายแนวขาด้านหลังหนึ่งช่วงน่อง นะมันเฉียงไล่ไล่เลยปาด ก่อนถึงข้อเข่าตำแหน่งนั้นขยับตัวตาม ทุกขณะที่กดต้องให้ได้ฉากกับจุดที่กด ไล่ต่อยาวเลยนะข้อเข่านะต่อยาวขึ้นไป นะต่อยาวขึ้นไป ไปจนกระทั่งถึงแก้มก้นนะ พอตำแหน่งแก้มก้นนี่มือนี้มันไม่ถนัดนะต้องปรับมือตรงนี้ จากนั้นต่อไปด้านบนคือแนวขาด้านในหนึ่งช่องต้นขา แนวขวาข้ามเลยกดนิ่ง ไล่ขึ้นไปจนกระทั่งถึง แก้มก้นนับ1 ถึง 30ทีนี้ แนวต้นขาด้านบนเนี่ย ในกรณีขาที่หนานะ แนวขาที่หนาเนี่ย การที่เราใช้ฝ่ามือกดบางทีเราจะไม่มีแรงนะ เรากลับไปที่ทำงานเนี่ยเราสามารถใช้เข่ากดได้ แต่ต้องระมัดระวังในการลงน้ำหนักนะดูกัน นวดเข่าด้านในเนี่ยตั้ง มือนี่ประคองไว้นะ ประคองตั้งมือนี่ประคองสะโพกนี่ประคองข้อเข่านี่ไว้ เข้ามา และ นะ แล้วก็ตัวตรงก็ค่อยลงน้ำหนักดิ่งลง ไปเลย นะ เพราะพวกที่ขาใหญ่นะ มือเราส้นมือเนี่ยน้ำหนักไม่พออยู่แล้ว แล้วก็ค่อยขึ้นช้าๆนะ ก็ค่อยขยับ แต่ให้ตึง นะแล้วก็โน้มบิดไปเลยก็ปล่อยน้ำหนักถ่ายน้ำหนักไปเลย นะ เลื่อนไป กดนิ่ง นะ เราใช้นับ1 ถึง 30เช่นเดียวกันนะ อย่างนี้สบาย สบายไหม สบายเปล่า นะ นับ30พอดีเลย นะขึ้นช้าๆ ตอนนี้ ก็ค่อยผ่อนลง หลักอยู่ที่ตรงนี้อย่ากดที่กระดูกนะอย่าทิ้งนาทีก็ค่อยแตะวางให้เข้าครั้ง ให้สติก่อนจากนั้นก็ค่อยหย่อนน้ำหนักลงก็ค่อยหย่อนน้ำหนักลง นะ ปรากฏนิ่งจี้เลย อย่างนี้เราทำนี้ละอันนี้เข้าเข่า นะ นะก็ขึ้นช้าๆเริ่มหน้า ขึ้นช้าๆแต่ให้ตึง นะก็ค่อยโน้มตัวลงก็ค่อยยืดไปดิ่งลงไปลงไป นะก็ อย่าขยี้นะ ขึ้นมาช้าๆ ฐานของเรานี้มั่นคงนะตัวนี้ตรง น้ำหนักมันจะดิ่งตรงไป พอขาแข็งอย่างนี้ต้องใช้ที่วิธีนี้อยู่แล้ว ส่วนมือนี้ไม่ระคายเคืองครับ นะ ช้าๆโอเค จำได้ไหมขาด้านล่าง มัวแต่ดูเพลินลืมเลย นะ เริ่มต้นใส่ศอก นะสองแนวใช่ป่ะ เปิดจุดนะตรงแนวชิดหน้าแข้ง แนวเอ็นไหวยาวเลย แนวด้านบนกดถึง30 ถึง30นะ โอเคเอาไป อย่างที่